นี่ที่ฉันบอกว่าเป็นสับปะรดลูกใหญ่ใช่ไหม ลูกมันใหญ่มากใช่ไหมแล้วฉันก็ผ่าใช่ไหมผ่าออกมาปึ้ง แทนแทนแทน กลิ่นมันเหมือนฝรั่งลูกเล็กๆฝรั่งขี้นกฝรั่งฝรั่ง บักซีด้าขี้นกบักซีด้าขี้นกแถวบ้านเฮาไหม มันเป็นกลิ่นคือจังบักซีด้าขี้นกที่มันสุก ฝรั่งขี้นกที่มันสุกแล้วที่มันเป็นสีชมพูอะ กลิ่นแปลกมากเลยสับปะรดดูแล้วดูด้านในมัน ดู เฮ้ยไม่เคยเจอสับปะรดเอ้ยไม่เคยเจอสับปะรดแบบเนี้ย เราจะทำการพิสูจน์หลักฐานนะคะว่าด้านในเป็นยังไง ดูดได้เหมือนจุกนมเลย อร่อยอ่ะ มันหวานอ่ะ หวานอร่อยมากเลยหอม เลิศพันธุ์อะไรไม่รู้ อร่อยดี